สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแอดกับผ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่นาคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งคุณยายนางนี่ก็ถือว่าเป็น อ่า อีกผู้หนึ่งนะครับที่เป็น นักคำนวณตัวเลขนะครับอ่า ซึ่งแอดกับมาไทยทำ เป็นปีละมาไทยทำเพิ่นนะครับงวดงวดนี้ก็มาติดตามเพิ่นคือเก่าเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าตัวเลขเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจังไรบ่แบบใดจังไดนะครับเฮาก็สิมาคุยมาเว้ากันซึ่งคุณยายนางเนี่ยเพิ่นก็มีเบาะแสตัวเลขมาจากวัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เข้ามาหลายงวดแล้วคือกันในส่วนวัดแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเว้าไปจาไปสอบไปถามกับคุณยายนางว่าเป็นจังไรแน่นะครับก่อนอื่นก็มาท้าวความกันจักหน่อยนะครับในส่วนตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่ ตัวเลขที่คุณยายนางให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด อ่า ให้ทิมไว้นะครับกับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับคุณยายนางกับ ให้ไว้ บนเด่นที่สองร่องที่สามนะครับซึ่งก็จับคู่กับมีสองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเก้าซึ่งก็เป็นเลขสี่ชุดสี่หางครับซึ่งก็เด่นไปที่สองศูนย์ สองสี่วันต่อไปเออ ในส่วนล่างบ่านี่ล่างเด่นที่เก้าร่องที่สี่ครับผมแต่ว่าล่างนี่ส่งสีหลายตัวแน่จักหน่อยแปดตัวแปดคู่ เออ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยมีสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า อ่า เก้าสามตัวกลับเก่ามาใส่มันก็เลยหลายแน่จักหน่อย เก้าห้า อืมเก้าหกเก้าแปดนะครับ โดยรวมแล้วก็มีอยู่แปดชุดนะครับเน้นไปที่สามเก้าเม็ดเดียวโคโล
อืม
อ่า วัง ที่ต่องวดวังหนึ่งอ่าเพื่อนให้ต่องวดมานะครับแล้วก็เฮาก็มีการมาไทยทำอยู่เรื่อยตัวเลขก็ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสมาไสดอกแต่มือนี้น่ะ ที่เด็ดก็คือสิมาเบิ่งว่าคุณยายนางเนี่ยตัวเลขของคุณยายนางเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่อ่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่และที่สำคัญไปก่อนนั้นนะครับคุณยายนางได้ที่เด็ดมาจากวัดดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นตัวใดอืม ซึ่งเฮากะสิมาฟังชัดๆจากปากคุณยายนางเลยว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหม นะครับตัวเลขที่ได้มาจากวัดนั้นเป็นตัวใดครับผมตามแอดมาเลยครับผม สวัสดีครับคุณยายนางสวัสดีครับผม
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
อ่าโอ้มันนี่คือแต่งตัวสวยแต่คุณยายนางไปวัดมาแล้วบ่
มาแล้วนอนหัวกระตื่น
มาแล้วบ่ไปไปถวายเพลเพิ่นบ่
บ่ไปล้างถ้วยล้างจานเนี่ยแม่เพิ่นบ่สันเพล
โอ้ โอ้เพิ่นสันเข่ามือเดียวเนาะเพิ่นสันเข่าคาบเดียว
สันเขามือเดียว
อ่า
คันคันอยากนั่นนี่เพิ่นก็เอาไว้คันห้าอยากก็ตุนไว้
โอ
เป็นขนมเป็นน้ำชาประมาณนี้แหละ
้ ครับผมเอา แต่ถือว่าเป็นโอกาสดีคุณยายนางว่าต้องไปไกลอ่าไปอ่าบุญมาฮอดหม่องวันต่อไปเนาะ
แมน ก็เจ้าว่า
เออถ้าจะได้เฮ็ดบุญบ่ยากเด้
บ่ไปวัดจักเที่ยไหนวัดง่ายมาหาบ่
อืม
แม่นว่าซั่น เอาอันบอกเพิ่นดูว่านี่ล่ะอัน
ครับผม
เลขปูน่ะว่าซั่น
เดี๋ยวบัดนี้มาเว้าเรื่องเลขยายนางสักวันว่ามันเป็นจังไดมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโตเน้นบ่คือจังไดสินะ
มันเป็นจังไดบ่ล่ะบ่ บ่บ่บ่
ฮะ
บ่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 เปลี่ยนมีตัวเก่าคือเก่า
โอ้บ่เปลี่ยนเป็นตัวเก่า
ศูนย์เออ สองศูนย์สองสี่น่ะ
โอ
เป็น้ตัวเก่าเถอะที่นาย
เน้นอยู่สองศูนย์กับสองสี่คือเก่า
มัน
โอ้บัดนี้ในส่วนของเลขทั้งวัดว่าอารามเพิ่นนี่เป็นมีที่ไปที่มาจังไดเพิ่นให้จังไดมาจังได
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นส่งเอาว่าซั่นเด
เพิ่นส่งเอา
้ เออเพิ่นส่ง
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยนี่บ่
นั่นล่ะ
บ่โต
เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างเพิ่นได้ว่างวดนี้เข้าสามตัวเด้อยายว่าซั่นเฮาว่ามื้อเช้า
โอ้ โอ้เพิ่นการันตีว่างวดนี้สิเข้าสามโต
อืม อ่านมานี่แม่ก็เลย
อืม ผู้ใดล่ะมาส่งนะฮะนี่
เพิ่นน่ะล่ะปู่น่ะล่ะ
ปู่น่ะส่งเอา
เออเพิ่นนิมิตเอา
โอ
ยามคืน้เงียบๆเพิ่นก็เฮ็ดเอา
บ่
เพราะว่าเพิ่นอยากสร้าง เพราะว่าอยากได้ศาลาให้ พระพระคุณแม่
โอ้อยาก
เขาเขาถวายมาแล้ว
มองสันเขาวันเท่าไป
บ่พระพระพระเพิ่นสิมาพักฝนหน้าฝน
ศาลา กุฏิสว่าซะเนี่ย
เออเอาวางซั่นบ่
กุฏิอันตัวมองพระเศร้าน่ะแต่ว่าศาลานี่สิเป็นมองไอ้ไว้แต่สันเขา
เออ กุฏิน้อยกุฏิน้อยให้เพิ่นหลบฝน
อื
วางซั่นบ่
มครับผมครับ
อืมอันนั้นเขาเจ้าถวายมาแล้วนะบ่มีปัญญาปลูก เงินเงินก็บ่พอ
เนี่ย
ขึ้นได้หลังนึง
ข้าเจ้าถวายหยังมา
อันถวายบ้านถวายเฮียนสิบสองต้น
โอ้โอ้ข้าเจ้าถวายเฮียนนี่มา
จ้า
คือเฮียนเฮียนไม้เฮียนหยังนี่ข้าเจ้าถวายมาแล้ว
แมน
แต่ว่าหันยังบ่มีสร้างยังบ่มี
เออ
จตุปัจจัยที่สิเอาสร้างน่ะมาเฮ็ดวันต่อไป
แมนแมนแมนเออแมน
กองอีเล่ไว้หั่นให้ปวกกินเบิดสังก่อนจะเครื่องหนึงสังก่อนเออ
แม่ แม่ก็วางซั่น
เนาะ
เออขั้นบ่เอาเพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยมาเอารถเอาไปไว้
อืม
อันนั่นถิ่มลงน้ำก็ได้ตัวสาก็มีเพิ่นว่า
แน่
คำบ่บ่เอาลงแล้วเอากองไว้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดอันใส่ไม้ปะแนงไว้
ห่วย โอ้ความหมาย
ปลูกแล้วหลังนึงเดี๋ยวนี้น่ะสิอีกขึ้นอีกหลังนึง
โอ้เอาไม้นี่ละเฮ็ดน่ะได้แล้วหลังนึงเนาะ
นั่นล่ะได้แล้วหลังนึง
อืม
มานี่เขาเจ้าก็ได้ว่าสร้างผู้เพิ่นน่ะตุขานน่ะ
ครับครับ
เพิ่นได้ว่าอันเดียวเฮ็ดหน้าจักบืดก่อนเฮ็ดหน้าแล้วค่อยอีกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
มุ่งแล้วมุ่งแล้ว
บ้านนี้เพิ่นตั้งแต่เพิ่นส่งเอานี่เพิ่นส่งมาจากงวดแล้วครับคุณยายครับ
โอ้ยเข้างวดแต่อัน เก้าศูนย์สามก็เข้าเต็มเต็มเด้อ
บ่
ให้แม่มาแม่บ่เอาเนาะ
โอ้เข้าศูนย์สามนี่คือถือเต็มเต็มเลย
ถือเต็มเต็มเลยทั้งปูนเขาเจ้าได้อันเขาเจ้าเก่า
อืม
อันเอียงแน่มาถวายหลายคนอยู่ดีมาจากทั้งหนองบัวลำพู
โอ้ให้ว่าเขาเจ้าก็ถือกันเซี่ยวซ่าคือกัน
แม่นถือกันแถวสะคือกัน
หลังจากนั้นมานี่เพิ่นก็ส่งต่องวดมาเรื่อยๆ
แม่นส่งต้อง
ท่านหลุดจากงวดไปแต่หันมานี่
บ่เพิ่นเพิ่นบ่อยากปล่อยบ้านเฮาเพิ่นว่า
บ้านเฮาเป็นหยัง
มันเงินหน่อยมันเงินหน่อยสั่นแล้ว
ว้ายคือว่าจังสั้น
ปูน่ะแล้ว
บ้านเฮากับเงินหลายคือกันคือว่าจังสั้นความหมายก็
มันเงินหน่อยว่าอยาก
ปล่อยกับปล่อยชั่วโมงตัวได้หมองละห้าบาทสิบบาทก็ยังดี
ปล่อยพุ่นแล้ว ปล่อยลงกรุงเทพพุ่นที่เขาเจ้าปล่อยนี่โอ้
โอ้ยหมองไหนก็ดีเบิ้นล่ะที่
ยยังวะ ยังว่าปูน่ะแล้ว
อย่าไปจอจำพ่อจอจงว่าอยากปล่อยหันปล่อยนี่ถอเว้ยเนาะ
แต่ว่าอีหลีดิเพิ่นเว้าอีหลีดินะ
ว่า
ปูน่ะเว้าอีหลีบ่แม่เว้า
คันคันบ้านเฮาบ่ได้เงินซ้ำบ่
ได้อยู่มันได้น้อยแล้วว่า
มันได้หน่อย
เออ
ว่าสิไปเอาเทละล้านจังไดนับเงินก็นับเทละบาทซั่นก่อนตัวเนาะนับไปน่ะหนึ่งสองสามตัวบ่แม่นว่าล้านสองล้านสามล้านบ่แม่นว่าดิ
สิได้ว่าจังสั่นตัว
อืม
มานี่อันเพิ่นได้ว่างวดนี้นะยายว่าสั่น อัน เอฟ ซี เจ้าอยู่ไสน่ะทางอื่นน่ะว่าสั่นให้ปล่อยไปเด้อว่าสั่นเมื่อคืนนี่ปล่อยแม่ปล่อยไป
อืม
สี่คน
ปล่อย เอฟ ซี ทั่วมาบ่
แมน
โอ้ก็เลยปล่อยไปสี่คนเลย
เออปล่อยไปสี่คน
โอ้เอาเอาเดี๋ยวผมสิโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งสักก่อนบาทนี้ว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ อืมเอาเอานี่ออกแม่ เอานี่ออกเดี๋ยวสิโชว์ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้
เออนี่บ่แม่นบ่แม่นให้มันเป็นกระดาษขาวเออนี่นะ
เอาเปิดให้มันขาวๆขึ้นเนาะเออสนะเอามาสนะ
วันนี้เพิ่นว่าเป็นจังไดเพิ่นมั่นใจซ้ำใดจังไดล่ะ
เพิ่นเพิ่นมั่นใจเลขสามตัวเขาสามตัวเด้อว่างวดนี้
วันนี้สิเข้าสามตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืมเพิ่นวางสั้นแล้ว
เพิ่นว่าล้านบ่ล่ะ
วางสั้นแล้วแต่ว่าอุ้ยว่าสั่นคอยว่านะ
บู๊ย เออ
คอยว่านะมันคือเลขหลายตัวแท้เราปูว่าสั่น
บ่
สำหรับปูเงินหน่อยนะก็ซื้อหาซื้อสิบไว้แล้วว่า
ว่า
อืม
มันว่าหลายดอกดอกซ้ำนี่นะ
ว่าแม่ว่า มีแต่ตัวแดงๆเด้อเลขเพิ่นน่ะ
โอ้บ่บ้านแม่นให้ซื้อเบิดนี่ข่อยก็ว่ามันหลายอยู่แล้ว
แม่น บ่ละอันนี้ของแม่ที่นี่อันนี้แม่แม่เขียนมือเศร้าเขียนเบิ่งทั้งนี้กับเลขห้ลักมันดีซื่อ
โอ อ้าว เนี่ยเลขเลขเลขผู้นี่มีตั้งแต่เลขสามตัว
แม่เลขสามตัว
สี่ชุดเท่านั้น
อืมอันนี้ก็มีสิบเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสาม อันสองตัวนะมีสามหลัก
ใช่แล้วแนวขีดนะ
เลข
อ่ะอันนี้แม่นอย่างนี่อีหยังนี่เลขสองตัวก็มีบ่นี่
เลขสองตัวนี่สิบเจ็ด
สองตัวมีสิบเจ็ด
เออ
เจ็ดสี่
เออ
สามเจ็ด
อืม
อ่ามีมีสามชุดเนาะแต่ว่าเลขสามตัวนี่มีสี่ชุด
จ้ะ แม่น
มันก็พอดีตัวหมุน
เออ
อ่าเลขหมุนมันหมุนสี่เทียได้เลขสามตัวเห็นบ่
แล้วบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อย่ายว่าซั่น
เพิ่นมาบอกว่าว่าจะเป็นเอ่อ
เป็นบุญ
เป็นบนเป็นบนก็หมายถึงสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่ว่า อ่าบ่แม่นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็น สองตัว หมุนสองสองครั้งนะ
อืม
เอ่ออีหยังก็สามตัว อ่า
สี่ครั้ง
ท้าย เออสามสามตัวสี่ครั้งนะที่หมุนน่ะอันจังสั้นก็ได้
เออเออเออ แม่น
อืม
ถึกไปไปถึกอันจังซั่นมันก็ได้สามพันสี่พันหนึ่งตัวแม่นบอก
อืม ครับผมเออได้เท่าใดก็เอาแล้ว
เอาจังว่า
เนาะความหมายพอได้มาเฮ็ดมากินมาทานน้ำเพิ่นแต่ว่าที่แน่ๆงวดนี้ก็อย่าให้เอ่อเขาเจ้าเอาลูกบอลไปเสี่ยง
ตัว เอาไปเสี่ยงเถอะดิมาจังหวัดเลยเถอะดิ
เสี่ยงอีกแล้วบ่
แม่น
นั่นเห็นว่าคอยว่าอยู่มันสำคัญนี่สังเกตเบิ่งคณะกรรมการเนี่ย ต่อไปคณะกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขนั่นคอยว่าเอาลูกบอลไปเสี่ยงอีกแล้วถือว่านอนเลขนี่ว่าส่วนดอก
โอ้ยผู้ข้าเจ้าฟังบ่วางซั่นนี่หั่นเนาะ
เออ เออ เป็นฟังระวังดีๆความหมายฟังต้องฟังดีๆเพิ่นเขาเจ้าก็บ่ตัวเฮาดี
โอ้ยเนาะ แม่นฟังให้
เขาเจ้าก็บ่ได้ตัวเฮาเฮาบ่เข้าใจซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้
บ่บ่เข้าใจ โอ้ยอยากสิวางเลยเนาะ
อ่า บัดเลาะเลขสิออกนี่เห็นบ่
เออ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลอ่าที่หนึ่ง
เออเออ
เนาะ ต่อไปกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเพิ่นว่าเอาลูกบอลไปเสี่ยงแล้ว เห็นบ่ซั่น <laughs> เสียค่อยว่างไหนอีกเขาเจ้าบ่ตัวเฮาดิ
อืม
เฮาฟังบ่เข้าใจเองซื่อดิเอ้าจังไดก็แล้วแต่
อืม อันนี้มันคือเลขสองหางหนึ่งที่กลับซื่อๆดีนี่นายมึงเข้าใจบ่นี่ฮัม
ใส่
นี่เลขสองหางนี่
เอา
เเลขเลขสองหางหนึ่งแต่เออ
โอ้ที่จริงมันเป็นสองหางก็ซับไปซับมา
เออมันเป็น แมนซับไปซับมา
เออแม่นอีหลีตัวละเนาะมี
เออ
มีหนึ่งเจ็ดสี่
เออ
ครับสี่สามเจ็ดเท่านั้นที่เลขก็ได้เนาะอืม
แมนแมน
จังว่าข่อยว่าอยู่มันแนวใดวะว่าซั่นเนาะ
มันคือมีสี่ตัวคือมันเลขตัวเก่าตี
อืม
อันนี้พันสาม หนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม
สามคืนพื้นที่แต่เราเฮ็ดอยู่
โอ้ที่เล่านางสมาธิอยู่นี่สามคืนซ้อนแล้ว
เออ สามสามคืนบาดมื้อเช้าว่าเอานี่เด้อว่าซั่นเอาไปผู้ใด งวดนี้เข้าสามตัวเด้อว่าซั่นเนาะ
งวดนี้เข้าสามตัวเลย
อืมเข้าสามตัวเด้อซั่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่สามคืนซ้อนพุ่นน่ะ
สามคืนซ้อนบ่มีผู้ใดประกวด้เราเราก็อยู่ของเราอยู่หั่น
โอ อืมอืมอืม
อืมสันเขาแล้วหมู่แม่ก็หนีเนาะ
ครับ
กังเว้น